เลย
มุมมองเปลี่ยนไปไหม
รักก็ปิดรักก็เปิด
ก็มันก็ไม่คือ
ตอนนี้คบฝรั่งอยู่ใช่ไหมชาวต่างชาติ คนชาติอะไร
ชมซีรีส์เกาหลีแบบพากย์ไทยฉ่ำๆด้วยนะคะคุ้มสุดๆ ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True d t a c กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก
คือไม่อยากไม่อยากเปิดเผยหรืออะไรไม่ไม่บอกไม่ได้
ไม่คือก็ไม่ไม่ได้มันไม่ได้หวือมันไม่ได้มีอะไรหวือหวาแล้วก็
เราลงรูปในไอจีไหม
ไม่ลงไม่ลง
แต่เห็นแต่เห็นแบบ say hello กันตลอดทั้งวันเหมือนกันนะ
ก็เพราะว่าสัญญาณมันไม่ค่อยมีเขาต้องแจ้งเรื่องเขานิดนึงว่ายังไม่ตายนะ
เออเออ
ปรากฏว่าพอเราบอกว่าเธอฉันยังไม่ตายนะเขาตอบกลับมาว่า
Why
โอ้
เออ แล้วแล้วแล้วพูดตรงตอนที่เขามีสมรสเท่าเทียมอะดีใจไหม
ดีใจดีใจ
แล้วเราจะสมรสไหม
ก็ไม่มีการวางแผน แต่สำหรับฉันฉันก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าฉันจะไม่
อืม
แต่ฉันก็ไม่ได้แบบว่า
จะต้อง
ฉันจะต้องอะไรเงี้ยเออวันหนึ่งมันมา คือพออายุเท่านี้แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องจำเป็นอ่ะ
จะไม่จำเป็น แปลว่า
มันมันมันหมายถึงว่าไม่ใช่เรื่องสมรสนะหมายถึงว่าแบบการมีการมีแฟนหรืออะไรเงี้ยไม่ได้จำเป็น
มันก็คือความสบายใจไหมยาย พอเราโตขึ้น
ใช่ ไม่คืออย่างตอนเนี้ยเอาจริงๆอะความสำคัญในชีวิตมันก็ไม่ใช่อันนี้แล้วล่ะจริงๆอะแบบเราก็ต้องดูแลพ่อแม่ใช่ไหมเออไม่ต้องดูแลพ่อสิพ่อตายไปแล้วลืมเออก็ต้องดูแลแม่ใช่ป่ะแล้วแบบว่า แบบงานการสุขภาพอะไรเงี้ยมันมาก่อนเงี้ยคำถามคืออะไรนะ
อืมอืมสุขภาพ คำถามคือ
ไม่ก็มุมมอง
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True d t a c กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก